อะไร เดี๋ยว มาดู เป็นอะไร
ยางรถมันแบนมาสูบให้หน่อย
โอ้ยมันเป็นอะไรนะ
รถแบน
ไหน
นี่นี่นี่
เอา
มาสูบ เร็วๆรีบ
เออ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ทำเองถ้าผัวไม่อยู่จะทำไงเดี๋ยวไปเอาสูบมาให้
เร็ว
อ้าวไปไหนแล้ว
<laughs>
<laughs> ร้อน
นี่นี่นี่สูบให้หน่อยเนี่ยมันแบนนี่นี่
โอ้
ว่าแต่ว่ามันขึ้นไปแล้วอะ
ย ปัญหานี้จะขี้ขายลองทำเองดิ
โหใครจะทำเป็น
<laughs> ซื้อมาให้แล้วลองดู
แบบไหนอะ
เอาแล้วถ้าผัวไม่อยู่จะทำยังไง
เปิดแบบนี้ใช่ไหม ทำใครจะทำเป็นแล้ว เอ้าทำไมหมุนออกยากจัง
เอาเอาลองดูดิทำเป็นไหม
อ๋อ
อ่าถ้าช้าก็ดำอ่ะ
<laughs> ดำอยู่แล้ว
เออ ก็ทำเป็นอยู่นี่
เออแล้วใครจะทำเป็น
<laughs> แล้วเรียกทำไมตะกี้ไหนดูดิ
นี่แล้วใครจะทำเป็นมันก็เข้าอยู่นะ
มันก็เข้าอยู่นี่
เออใช้ง่าย
แล้วเรียกทำไมล่ะ
ใช้ง่ายมาก
<laughs>
โอเค
พอ <laughs> โอเคนะครับก็ ไม่มีอะไรมากครับผม คือ ต้องสอนให้ทำเองครับเพราะว่าเวลา ผู้ชายไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวทำเองไม่เป็นครับมัวแต่เรียกอยู่นั่นแหละ
ไปละ
นี่
แต่มันแข็งหรือยัง
FarmerBoy สั่งมาให้ สั่งมาไว้บ้านก็โอเคนะครับไว้ติดบ้านเวลาฉุกเฉินอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยว FarmerBoy แปะลิงก์ไว้ใน
ไปละบ๊ายบาย
อ่า วิดีโอนะครับ โถทำเองก็เป็นแล้วเรียกมาทำไมเนี่ย